อืมกับข้าววันนี้อร่อยอย่างเลย เฮ้ย มึงเอานมมาจากไหนวะน่ะ
นมมันของกู
โอเคครับผู้ชมครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเรียกได้ว่าเราอัดติดต่อกันเลยนะครับ จริงๆคือ map ที่แล้วเนี่ยก็คือเราสามัคคีใช่ปะตอนนั้นมึงเป็นหมาใช่ไหมเพื่อน
ใช่เพื่อน
ตอนนั้นตอนนั้นคือแบบเราสามัคคีกันไหมคือแบบทุกคนก็น่าจะรู้ว่าความสามัคคีของเราเนี่ยคือถ้าพวกกูเอาจริงเนี่ยไม่ไม่ว่าจะกี่ด่านด่านไหนคือพวกกูก็ผ่านกันหมดเลยนะแล้วซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน map ที่เราก็ต้องสามัคคีกันอีกแล้วนะมึงเห็นไอ้พวกโง่นะป่ะนะมึงเห็นป่ะไอ้พวกที่พยายามจะน่ะมึงมึงมองไปด้านบนน่ะไอ้พวกโง่ที่พยายามจะผ่านด่านเนี่ยไอ้พวกนั้นคือพวกที่ไม่มีความสามัคคีอ่ะ
เอาไปเว้ย
อ่ะไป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  let's go let's go มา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 
Let's go เธอมาขยับข้าม
มึงก็มาดิไอ้เหี้ยมึงระวังนะมันมันมันหล่นทีมันยืดคิดคิดแตกหมดเลยนะไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยมึงลอยมาหากูนะเอ้ยเอ้ยล็อกไอ้เหี้ย
มึงเนี่ยอะไรกดอะไรเหี้ยดึง
กูไม่รู้กูกูยืดกูยืดมึงกระโดดขึ้นไปกูกระโดดตาม
ทำไม
กูกระโดดตาม
ทำไมมึงกากครับ
มึงใจเย็นมึงมึงใจเย็นมึงใจไอ้เหี้ยมึงอย่ารีบดินั่นไงเห็นไหมกูบอกแล้วมึงอย่ารีบไหนว่าความสามัคคีที่โม้กันตอนต้นคลิปวะอันนี้คือเราต้องไปไหนวะ
ลง ลงไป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 แล้วนะ
มึงลงไปดิมึงลงไปมึงลงไปเออกูกูลงมาแล้วกูลงมาแล้วมึงมึงมึงชิดไปนะมึงชิดไปนะชิดไปนะชิดในไว้น้องชิดในไว้ชิดในไว้ไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้เป็นไอ้นี่
มึงออกไปดิมึงลงไปดิไปมึงมึงผลักมันออกไปผลักมันออกไปผลักมันออกไป
เฮ้ยโอ้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยชิบหาย ชิบหายแล้วเพื่อนกู
Five minutes later.
ไม่คือจริงๆเมื่อกี้เรารันยาวได้เลยนะเว้ยแต่แบบไอ้เหี้ยนั่นคือแบบว่ามันมันมาขวางทางอะมึงเข้าใจปะผมไปคุยกับตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุยกับไอ้ตำรวจคนนี้เนี่ยมันเชือกจะยาวขึ้น
มึงดูใช่กยาบ้านมึงไง
คราวนี้รอบเร็วแล้วไอ้เหี้ยเพราะไม่มีคนมาขวางเพราะกูมันสามัคคีอยู่แล้วไอ้น้องอ้าวกูไม่ยอมกูไม่ยอมไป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 กูไม่ยอมไปมาเร็ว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 กูไม่ยอมไปกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูกูโมโหอ่ะ
ตกใจแต่ เหี้ยขนาดไม่ยอมมันเอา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 ไอ้สัตว์
และที่กูโม้มาต้นคลิปนี่คืออะไรวะแม่งผ่านมาเก้านาทีแล้วกูยังอยู่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเราจะรอบเร็วไม่ได้นะเราต้องแบบ ใจเย็นๆไอ้เหี้ยนี่อย่าบังกูดิ ไอ้ไอ้เหี้ยชื่ออะไรเนี่ยปา สี่ ดับเบิลยู ศูนย์ แปด ชื่อมึงดูโง่มากเลยอะ ชื่อมันบอทอะ
รีบเดินนี่เดี๋ยว เดี๋ยวมันไอ้นั่น
โอเคโอเคโอเคไปปึ๊บ เราต้องระวังระวังชนกันเองนะ ใจเย็นใจเย็นพี่พี่พี่ใจเย็นก่อนชิดในก่อนชิดในก่อนจังหวะนี้ชิดในก่อนโอเค
ผมกำลังกินไหนครับพี่
ชิดในชิดในชิดในครับชิดในครับโอเคครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับโดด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 ไปเลยครับ เออนั่นแหละสุดยอดไป ตอนนี้ตรงนี้ระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะครับ
โอ้ยเหี้ย
กูบอกว่าระวังด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาประชุมกันก่อนวางแผนก่อนนะ คือเราจะทำยังไงให้มันผ่านตรงนี้ไปสักทีวะ
เราต้อง สามัคคีกัน
โอเคไปสามัคคีของมึงไปพวกเราเรามาชุมนุมไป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  ไปเราแม่ง
เรามา ตะกุมใจรัก
ไป
สมัครงาน
เออไปไปลูกเสือไปไปไปเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทุก จิตใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี นี่แหละก็คือสามัคคี
ไอ้เหี้ยแม่งยังร้องต่อเลยนะไอ้เหี้ยมึงระวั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 ง เนี่ยเมื่อกี้เราก็ผ่านได้เหี้ยแค่เราสามารถคีกัน
สามัคคี สามัคคี
กระโดดไปเออนั่นแหละ
สามัคคีพลังกำลังคือคุมกำไว้
มึง ไม่เอาไม่เอาแล้วนะตรงนี้ไม่เอาแล้วนะจริงเหรอ
มันบอกว่าอะไร
อันนี้คืออะไรวะ
ใช้แรงดึงเชือกเพื่อยิงสลิงตัวเองคืออะไรวะ
คือยังไงอ่ะอ๋อแบบนี้ป่ะ แล้วก็แบบแรงดึงเชือกแล้วก็แบบกระโดดไปอ่ะแบบเนี้ย
เอาไหม
เดี๋ยวกูดึงนะกูดึงนะกูดึงนะแล้วก็มึงมึงวิ่งไปมึงวิ่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดึงก่อนกูดึงก่อนกูดึงก่อนใช้แรงตึงเชือกแล้วก็กูกระโดดไปแบบเนี้ยแบบเนี้ยเห็นป่ะ ไอ้เหี้ย
อ่าอ่าอ่า
มัน safe ปะเนี่ย
Five minutes later.
เออหนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่งสองแป๊บหนึ่งใจเย็น ฟังกูไอ้เหี้ย
หนึ่ง สองสามไป
นั่น
เฮ้ย
ขึ้นมาเร็วเพื่อน
เฮ้ยแล้วทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะเฮ้ยมึงออกออกขวานิดนึงออกขวานิดนึงให้กูขึ้นไป
เฮ้ย
เอ
สวย
อโอเคไหนวะเราต้องไปไงวะอ๋อนี่นี่ต้องกระโดดตรงนี้ โชว์โชว์มันให้รู้ด้วยว่าพวกกูสามารถขี่ไอ้เหี้ยมา
กูมัน เคยเล่น trail running มาก่อนมึงรู้จักว่าโอ้ยเหี้ยดิดกูตก
เออกูกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่ลงไปใหม่ก็ได้วะ
ไม่ไม่ ไม่ต้องลงมาก็ได้กูเนี่ยกูจะถึงแล้วนี่เมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารักเพื่อนไง
เดี๋ยวเนาะ กูรอบเร็วอ่ะ
มึงรอบเร็วด้วยกูรอบเลนเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
สวย
ใจเย็นใจเย็นมึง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 ใจเย็นดีมึงใจเย็นดีไอ้เหี้ยมึงจะคลิกคีย์บอร์ดเร็วทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้ยาไอ้ยา
มึงใจเย็นดีมึงจะเอาผ่านไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรพวกเด็กกระโปรงแม่งไปถึงนู้นแล้วมึงเห็นปะทำมึงลองเลื่อนออกไปดู
มามาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
เออ
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
กระโดดให้ดี กระโดดไป นั่นแหละ
จริงไหมกูเอาจริง
เออนี่แหละ
กูเอา
ด้านขวานะหลัง
กูเอา
ไปไป
ยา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  ยายายา
ไงไงละมึงเอาจริงไหมล่ะไงละมึงเออไอ้ล็อกมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ชนกู ทำไม
มึงดูนะมึงดูนะ
นูบพ่อ
เอ้ยมันมันมันไอ้เหี้ยรีบไปเร็วไอ้เหี้ยพวกกูไม่อยากอยู่ใกล้พวกนี้ไอ้เหี้ยกูเพิ่งด่ามันไปเมื่อกี้
มึงเดินไปก่อนเดี๋ยวกูตามไป
อ่ะมามามา
นั่นไงกูถึงละ
อ่ะคราวนี้กูจะเป็นผู้นำอ่ะกูจะเป็นผู้นำ
อ่ะมึงเดินไปเดี๋ยวกู เดินเลยเย็ดไหม
ไอ้เหี้ยมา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 นี่มา รอ เออ หลัง รอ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 ก่อนมันใจร้อนไง ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่เย็ดแม่มึงเหลือที่ให้กูเดินใช่ไหม
ขึ้นมาขึ้นมา เออใจใจ ขึ้นมาขึ้นมา เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออ ตรงนี้แหละตรงนี้นี่แหละ เออ
กูเองไงเหี้ย
เออโอเคโอเค โอเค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  ดูดิดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งโดดนะอย่าเพิ่งโดดนะอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดกูขึ้นไป เหี้ยเอ้ย ดีไม่ตายเหี้ยร็อกไอ้สัตว์ กูยังโดดขึ้นไม่ได้เนี่ย มึงใจเย็นดีกูยังขึ้นไปไม่ได้เลย
ทำไมมึงกลากหมาอย่างนี้
เหี้ยก็ไม่สามารถขี่ไอ้เหี้ยไม่ได้มาแข่งไอ้สัตว์
วะ มามามาสามัคคีคือพลังมาเพื่อนไปเลยได้ไหมได้ไหม
มา ระวังระวัง
เฮ้ยเหี้ยกูจะ
เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคมึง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 ชิดมาเลยมึงชิดในมาเลยมึงชิดในมาเลยเออถึงนี้แล้ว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  เชื่อกูคิดว่ามึงตกนะเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้ปึ๊บขึ้นมา โอ้ยไอ้น้องเชี่ยแล้วเราอุตส่าห์ขึ้นมาถึงนี้แล้วไอ้ด้านบนไม่เป็นจุด checkpoint แล้วไอ้น้องไอ้สัตว์อยู่ด้านบนโน่เชี่ย
อุ้ยโอ้โอ้โอ้เชี่ย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยต้องรอให้นิ่งก่อนอะ
มันไม่นิ่งแล้วไอ้สภาพนี้มันไม่นิ่งไงมึงแล้ว
รอให้นิ่งก่อน นิ่งนิ่งนิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นั่นนั่นนั่น
ในบ้านมึงเรียกนิ่งกันไปเนี่ย
กูเองกูเอง
เฮ้ย
นี่ไงลิ้นลิ้น
เฮ้ย
อยู่ไหนอีโคตรสูง
เฮ้ยมึงกี้โกงเหรอไปนึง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 ใจเย็นใจอย่าเพิ่งเดินนะกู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 จะกระโดดขึ้นไป โอเค
สวย
ไอ้เหี้ยพวกกูโกง
ไอ้เหี้ยสวย
นะซ้าย ซ้ายเออกูไปขวานะ สวย สวย
เอ้ยนี่ขึ้นมา
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้เออนั่นแหละเออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มันผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยอะแป๊บนึงแป๊บนึง มันขึ้นไป
ไอ้โคตรกาก
มาแล้ว เอาไปคนเก่ง คนเก่งพานำเลยอะคนเก่ง
โอเคตรงนี้แหละ
เฮ้ยตรงนี้มีหลุมไหมวะไอ้เหี้ยกูกลัวว่ะกูกลัวตรงนี้มีหลุมว่ะ
เดินไปเดินไป
ขึ้นมาขึ้นมา เอออ่ะคราวนี้กูให้มึงกระโดดอะ ระวังระวังตีหัวนะเว้ย
กูไปใช่ไหม
ระวังตีหัวนะเว้ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
Five minutes later.
เชี่ยเราข้ามไปเลยได้แบบว่าไอ้เหี้ยด้านหน้าเราอะอย่าอย่าเสี่ยงเลยอย่าเสี่ยงเลยแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ย
เฮ้ยมันติดหัวเหรอวะ ชิดซ้ายเลยชิดซ้ายเลยดิชิดซ้ายเลยชิดซ้ายเลย
รีบรีบกูจะตก
โอเค
รีบรีบอย่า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 
โอเคโอเคโอเคกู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 ไม่ทำอะไร โอเค ไป ขึ้นไป มีชุดแม่พวกกูบ้าเกมไหม
ไอ้เหี้ย แปดสิบแล้วแปดสิบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ใช่ป่ะโอเคระวังด้วยตรงนี้มีหลุม เฮียเดี๋ยวไปนึงไปนึง
กูแตก
ยังยังยังอยู่ โดดได้อยู่ มา โอเคปึ๊บ มึงโดดไปมึงโดดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวางก่อน
ลองกระโดดมาทางซ้ายนี่ดู ขึ้นทางเออขึ้นขึ้นไป นี่ใครจะไป
มึงเดินมาดิ
มามึงมา โอเค
สวยโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงกระโดดขึ้นมาด้านบนนี้ได้ปะ
ผลักกูอะเมื่อกี้
มันผลักไม่ได้เกมนี้มันแค่ชนกันไอ้เหี้ย เออนี่ไงมาแล้ว
ไป
ขึ้นไปขึ้นไป อ้อมนะอ้อมนะลองชิดชิด
โคตรปก
ชิดไปชิดไปอ่ะ
ไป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  เดี๋ยวกูโดดไปฮึบ
โอเค
ให้กูโดดก่อนให้กูโดดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพยายามชิดในอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกูชิดในอยู่โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคกูขี่หัวมึงกูขี่หัวมึง ปึ๊บ ปึ๊บโอเค
โอ้ยเหี้ยสูงยังวะ
<laughs> ถ้าตกไปนี่
สวย
ไอ้เหี้ยถ้าตกไปนะ กูโคตรหัวร้อนนะไอ้เหี้ยถ้ามันตกไป
กูโดดก่อนกูโดดก่อน กูโดดก่อนสวย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มีหลุม
รอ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 โดดแล้ว
มีหลุม มีหลุมด้านหน้ามีหลุมด้านหน้าสวย
ไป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 
เหี้ย
เฮ้ยจะจะจะ checkpoint จะ checkpoint แล้วด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ปึ๊บ
มันสูงกี่เมตรกี่หลาตีตารางวาวะไอ้สัตว์ต้องเล่นถึงขนาด
กูก็ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย มาทางนี้ถูกแล้ว
ร้อยเมตรพอนะ
เออร้อยร้อยเมตร
ร้อยเมตรพอนะ
ร้อยเมตรพอแล้วกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่มาแล้ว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 
เอ้ย
ใช่ป่ะร้อยเมตรป่ะ
เหี้ยเจอตำรวจเจอตำรวจเฮี้ยน
เฮ้ยเดี๋ยวตก โอเค checkpoint แล้วเจอตำรวจ เดี๋ยวมันมีสูงไปโอ้โห เพราะ
กูเห็นแล้วไอ้สัตว์แม่งนุ้งด้านบน
มึงเห็นใช่ไหม มึง
เห็นแล้ว
มึงเห็นแล้วใช่ไหม
เยอะ
นี่ว่ากูแค่ขึ้นไว้แค่ชั้นร้อยเองนะโอเคครับผู้ชมครับก็ถ้าใครอยากลองเล่นเกมนี้ก็มันรู้สึกอะไรรู้สึกว่ามันจะชื่ออะไรเตอร์เตอร์เตอร์อาตูติติเตอร์อะไรไม่รู้นะครับคุณผู้ชมเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะถ้าใครอยากลองมาเล่นแล้วก็โชว์ความสามัคคีกับเพื่อนเนี่ยก็มาเล่นกันได้นะครับคุณผู้ชมในเกม Roblox ซึ่งบอกกันแล้วโชว์วันนี้เนี่ยคือผมเนี่ยผมกับไปร้องเนี่ยคือแบบโคตรสามัคคีกันเลยนะ แม่งคือแค่เราสามัคคีกันไม่ว่า map ไหนพวกกูก็ผ่านได้หมดเลยไอ้น้องเฮียไม่อยากจะโม้นะโอเคครับคุณผู้ชมครับก็
ก็เฮียอะไรเฮีย
โอเคครับคุณผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ